มาดูพิธีการฝน Thanaka นะครับ เติมน้ำลงไปก่อนบนแท่นแล้วก็ใช้ ท่อน Thanaka ฝนเข้าไป นะฮะ กลิ้งไปเรื่อยๆนะครับ เติมน้ำอีก นะครับอันนี้ original เลยนะครับ มีคนลองมาแล้วหน้าผุดผ่องดังทองทา ใช้เวลาไม่นานนะครับ ได้มาแล้ว นะครับมาทาแผลทาแขนนะครับ ก็ได้
เนียนนะ
นะครับมือลูบๆสองแขน นะครับผิวผ่อง
เพราะว่า ผ่อง
เป็นยองใหญ่
ที่ใครหลุด
ที่ไข่หลุด งดงามมาถามแท้ นะครับนี่หมอของเรานั่นเอง ก็พัดให้แห้งนะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าพื้นที่ผิวอาจจะเยอะกว่าเล็กน้อย
ลาย